เอาละฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมาอยู่ในเกม อะไรวะ เกม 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 เอ่อ Survival Island Free นะฮะแป๊บนึง ฮะ ตอนนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ในเกม Survival Island นะ แป๊บนึงขอจัดการอะไรพวกนี้ก่อน ยุ่งยาก ยุ่งยากเสียเหลือเกิน มาฮะ ก็กดไปที่ นี่มันมีบอกด้วยว่า review app นี้ more more app show app แล้วก็กดไปที่ new game นะฮะ โยโย่เกมเหมือนเกมนี้จะมีเสียงด้วยนะ เราก็จะกดเพิ่มเสียง โอ้โอ้ the fuck the fuck เพิ่มเยอะไปเดี๋ยวแบตหมดง่าย สักประมาณนี้ก็พอนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะโอเค ก็ผมเปิดเพลงฟังนะ ก็เป็นเกมที่ถอดแบบเกมในใน Steam ชื่อดังนะ นั่นคือเกม Ark Survival Evolved หรือเกม Ark Survival Evolved นะ ก็จะไม่รีรอแล้วกัน ก็เดินสำรวจก่อน อันนี้คือปุ่มกระโดด นี่คือชก อ๋อ น่าจะเป็นการหยิบอุปกรณ์นะ แล้วก็ต้องไปหาการเอาชีวิตรอด ตอนนี้มาอยู่ที่กลางทะเล อืมช่างมันอยู่ที่สวยสดงดงามซะเหลือเกิน โอ้โห ในเกมนี้มีเป็นพื้นทรายด้วยแบบสี่เหลี่ยมนะ นี่เราสามารถกดชกได้นะ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการไปเอามือชกไม้นะ เหมือน Minecraft อารมณ์ประมาณนั้น ตื้อตื้อตื้อก็มีข้างบนสุดด้านซ้ายมือนะ ก็จะเป็นค่าชีวิตไอประมาณ life point อะไรประมาณนี้มั้งฮะ ส่วนด้านล่างลงมาก็คือค่าความหิว อันนี้ก็เป็น backpacker นะฮะ มีที่สวมชุด เอ้ย เรามี pickaxe อยู่ อันนี้เยี่ยม ก็กดใช้นะฮะ ได้ละ เราก็ได้มาขวาน เขาก็จะมี pickaxe ให้เราหนึ่งอันนะ เราก็ทำการกดไปที่ไม้เอาไปหนึ่งอ่า what กดไปที่พราม พราม พราม What this is? Yo! What is this? What is this a pram? Oh my god! Yeah! Oh, what is this? Okay. Okay. อ๋อ นี่คือต้นปาล์มนะฮะ กูเรียกซะบ้านเลยพราม นี่คือแบบ อืมก็แบบหมดแล้วนะ ก็ไปหาต้นใหม่อะไรอย่างนี้ ภาพก็งั้นๆ ยังไม่ถึงกับขั้นแบบสูงสุดอะไรอย่างนี้ เอ้ย ผมต้อง เอ้ย ผมเห็นของกิน ว้าว นี่ถ้าไม่มีนี่ตายเนี่ย ชีพ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ประจร เล่นมุกอะไรเนี่ย แล้วกดตี อ๋อ ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย มันอยู่นิ่งๆดิ อือ อือ ชีพ ชีพ ชีพตายแล้ว ชีพเก็บ เก็บเอาหมดเลย เพราะว่าเราต้องอาจจะต้องใช้ขนสัตว์ในการทำชุดนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่า อะไรต่างๆ ระบบในเกมนี้มันเป็นยังไง ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อกี้เลยนะฮะ เหมือนว่าเกมจะบังคับยากซะด้วย เอ้ยนะไม่โดน เป็นเกมที่แบบ นี่ตีชีพเอา ชีพไหนชีพ โอ้นี่ไอชีพ เก็บเอาเนื้อนะฮะ เราก็ต้องประทังชีวิตโดยการกินเนื้อดิบเลยเหรอเนี่ย ค่าความหิวก็ เหมือนเราจะต้องตั้งแคมป์ไฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็พื้นฐานของเกม Survival นะฮะ ก็คือการตั้งแคมป์ไฟ อันนี้มันไม่ออกแนวเกม อาร์ค นะ มันออกแนวเกมไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันออกแนวเกมไอ้นี่มากกว่าเว้ย เกมอะไรวะ ลืมแล้ว ซึ่งขอนไม้เราทำอะไรได้บ้างวะ cancel ฮะ Do you want to remove it ไม่ ไม่ใช่ ไม่ remove remove คือการลบทิ้งแน่นอน เป็นอะไรที่ไม่ดีเอาซะเลย เอ้ย แสดงว่าเราต้อง อ๋อ นี่ไงครับนะฮะ นี่ทำแคมป์ไฟ โอเค บวกหนึ่ง อ่า ไม่ใช่ เรามีไม้ ส่วนไอ้นี่เรามีศูนย์ ถ่านเรามีศูนย์ แล้วก็กด เอาสักหนึ่งอันก็พอนะฮะ แล้วกด อ๋อ เรายังทำไม่ได้ เราขาดหิน ต้องไปหาหิน พื้นที่ที่มีหิน ผมเห็นแล้ว โอ้โห หิน สาบานได้พระเจ้านั่นหิน ผมไม่บอกมันนึกว่ากองฟางไอ้บ้า รูปทรงซะแบบพีระมิดเหลี่ยมมาเลย เป็นแมคทานิก เป็นแบบหินแบบแมคทานิกนะฮะ เหมือนมีช่างแกะสลักมาแกะสลักไว้ให้แล้ว เราก็จะทำการ ค่าความหิวมันก็จะเพิ่มเยอะไปไหน อือหือ มืด ข้ามพร่ำรัว ตอนมืดนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็แสดงว่า อือ ตีฮะ สโตน แปลว่าหินนะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกมได้ อย่าลืมนะครับว่าเล่นเกมแล้วควรเล่นที่มีประโยชน์แล้วพี่แอ๊กผมจะแตกไหมเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่า เล่นยากซะเหลือเกิน เริ่มไรไปบรม เฮ้ย ให้ตายเถอะ ต้องตีไปแบบร้อยแปดวันอะไรอย่างนี้เลยมั้งเนี่ย ดูทรง ดูดีตีเดี๋ยวรถเท่ามดกัดอะ โอ้โห อีกจะร้องไห้เป็นภาษาอียิปต์ ร้องไงวะ เออ ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจ ตีต่อไปนะมึง ก็ตีต่อ ตีต่อ ตีต่อ ดึงดึงตื้อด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 ื้อ ตื้อตื้อ โอ้โห ฟังเพลงชาติจบหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ ได้ stone มาอันหนึ่งฮะ เราต้องใช้ stone ทั้งหมดสี่อัน เยี่ยมไปเลยเพื่อน ตีจนขวานแตก ค่าหิวก็เพิ่มขึ้น อะไรจะเร็วปรามโปรยปานนั้น โอ้ย กินก่อนเออ พอแต่แบบประทังชีวิตไปได้ แต่ถ้าผมคิดว่าถ้าเราแบบกินแบบปิ้งอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบช่วยได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจแต่ภาพยังไม่สุดนะ ภาพเหมือนภาพจะยังไม่สุดเพราะว่าเป็นเกมที่รอระหว่างการพัฒนาอะไรด้วยประมาณนี้ ก็เป็นเกมที่น่าให้ความสนใจเพราะว่าผมเพิ่งเห็นเกม first person ในโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ ผมอยากแบบเห็น Minecraft มันก็เออเห็นเพื่อนบอกสนุกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาเอาเกมแบบ Survival อะไรเงี้ยมาลงอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบน่าสนใจกว่านี้ ก็เป็นอะไรที่แบบจุดขายที่ดีเลย ตีได้สองก้อนแล้ว แป๊บขอเวลาเปิดเพลงฟังก่อน แบตผมจะหมดง่ายปะเนี่ย โอ้โห แบตเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้ให้คุ้มรุมไร เราจะกดไปที่นี่โอเคมาตีหินต่อมืดแล้วนะ สังเกตได้ว่าเฮ้ยผมว่าลอง craft ก่อนดีกว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันจะแบบมืดกว่านี้ไง จะถือไอ้นี่ craft ไปก็ไม่ใช่เรื่อง อ่า มา อือได้แล้วกองไฟ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเปรยเปรยนี่ไงวางปุ๊บปั๊บรับโชค เดินไปปึ๊บปั๊บวางปุ๊บนี่โอ้โห โอ้ my goodness เราได้กองไฟมาแล้วนะท่านผู้ชมมาตอนนี้เราทำการปิ้งเนื้อ เนื้อหมดไม่ใช่เหรอ ไอ้ตายเดซาร่าเราจะจะทำไงผ่านคืนนั้นเนี่ยโหดร้ายอย่างนี้ไปได้อย่างไรหรือ แล้วแถมดูดิ โอ้โห มืดตึ๊ดตื่อเลยน่ากลัว ไม่เอา ไม่เอา เราก็ต้อง ให้ตายเถอะ เขาไม่มีอะไรเลย มีหินก้อนเดียวกับปองหญ้าสามอัน ปองหญ้านี่กินไม่ได้ ขนแกะก็กินไม่ได้ ให้ตายเถอะ อย่าให้ดิ้นเลยโรมิโอ เฮ้ย เราสามารถ craft เชือก craft บ้านนี่ไง เราจะเรียนรู้ skill อันไหนอะไรยังไงก็ โอ้โห น่าสนใจครับ เป็นเกมที่แบบหลากหลายดี ถือว่าทำงานได้ไม่เร็ว แต่ตอนนี้ค่าหิวกูแม่งลดนี่แบบดูดีดูดีโห ถ้าหิวแบบลดเยอะเยอะเยอะเนี่ย เฮ้ย ผมว่าเราต้อง craft ไปนั่นแล้วแหละ คบเพลิง ใช่ เขาเรียกว่าคบเพลิง ปุ๊บ ไปที่การ craft การ craft คบเพลิง แล้วก็ เอาสักสองอันก็พอ นี่คือมึงจะให้เอาสี่อันใช่ได้ใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าลดก่อน เฮ้ย ขอนไม้กับเรือไม่ใช่ เปรียบกับพี่เป็นแค่ก่อน ร้องเพลง เฮ้ยทำไงเนี่ย บอนฟิล บอนเฟอร์ ซึ่งเราต้องออกไปหา ตีไม้ใกล้ๆ เราต้องมองหาต้นไม้ที่ใกล้ที่สุด แล้วเยี่ยมไปเลยฮะ มีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็จะเสี่ยงดีไหมอะไรอย่างนี้ ไม่มีแมปให้ผมดู ให้ตายเถอะพระเจ้า เอ่อ อ๋อโอเค มาโอ้โห อืมมันทั้งมืดอืมเห็นไหมค่าความหิวเตือนแล้วให้ตายเถอะผมว่าเราต้องผ่านคืนอันโหดร้ายนี้ไปได้ด้วยการที่แบบโอ้ยพุ่งไปข้างหน้าอีกนิดนึงเพื่อนอีกนิดนึงเยี่ยมไปเลยตีไม้ ขอขอไม้ถ้ามีไม้กูจะ หาอะไรกินได้เพื่อนค่าความหิวมึงใจเย็นก่อนเดี๋ยวมึงทำร้ายกูตอนนี้กูขอร้องกูกราบไหว้ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลที่ได้นับถือได้โปรดให้ลูกข้าพเจ้านั้นหาอาหารทันด้วยเถิดโอ้ยเลี้ยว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 แคมป์ไฟกูอยู่ไหนโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็เดินไปอย่างปูมาเมื่ออย่าอย่าเพิ่งโอ้ ยังไม่อยากตายตอนนี้ เอ่ม นี่โอเคมา สี่อันไม่ได้โอเคสี่อันก็สี่อันวะ มา ไปโอ้ยเชี่ยอย่าเดินเดี๋ยวไฟเดี๋ยวตาย โอเค let's go ใช้เพื่อนนี่แหละสวยงามไปไปหาของกิน pickaxe โอเคนั่นแหละ ไหนทางไหนทางไหนเฮ้ยชีพชีพ นายอยู่ไหนนี่เพื่อนโอ้โหตอนมืดแล้วหาของกินยากมากนะพี่ชมอืมจะเช้าแล้วเยี่ยมไปเลยโอ้ โอ้ ว้า อะไรมันจะอินปันนี้เขาเรียกว่าการเอาตัวรอด แล้วแม่เปิดอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่มุ้งจะขาด <laughs> ชีพเจ้าชีพชีพ ทำไมไม่มีแกะแกะเจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว แกะแกะเพื่อนแกะแกะ อ้าย ชีพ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 เนี่ยชีพเออนั่นแหละโอ้โห โอ้ประทังชีวิตเยี่ยม แต่ชีพมาเยอะแล้ว ที่สำคัญคืออาหารเราเรียนรู้แล้วฮะก็ปากท้องสำคัญที่สุดโอ้พระเจ้า ไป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  ไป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  ไปไปไปตีนั่นแหละอือ อืออือเก็บหมดทุกอย่าง แล้วแคมป์ไฟก็อยู่ไหนนะโอ้นั่นไงฮะแคมป์ไฟ แคมป์ไฟจ้าอย่าเพิ่งนะเพื่อนเราเดินช้านิดนึงโอ้ยเดินช้าเดินไม่ได้ค่ะ เป็นตะคริวโอ้โหค่าค่าความหิวมึงจะลดเร็วไปไหนวะแป๊บหนึ่งเพื่อนเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยเนี่ยอีกนิดเดียวเออนั่นแหละนั่นแหละเออ เออ บีโฟนโอเค โอเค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  โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคโอ้ โอเค โอ้ย กินสงสัยกูต้องกินเนื้อสดจริงๆมั้งเนี่ย กินไปอันหนึ่งสองอันพอ เดี๋ยวไว้สักสองโอ้โอเค โอเค ผมรอดมาแล้วฮะท่านผู้ชม ผมผ่านคืนอันโหดร้ายมาได้ โอ้พระเจ้าแต่ไม่ได้จริงๆสิ่งสิ่งทั้งหลายผมขอขอบคุณไอ้แดงข้างบ้านนะที่ช่วยขอขอบคุณออกซิเจน ขอขอบคุณต้นไม้ทุกต้นหน้าบ้านผมนะขอขอบคุณต้นกระท้อนหน้าบ้านที่ให้ออกซิเจนในการหายใจของผมให้ผมผ่านวันนั้นมาได้อย่าง ปลอดภัย โอ้ยเกือบไม่รอดปะผมไปต่อเอาไฟดับชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร สว่างอยู่ ไม่น่าจะน่ากลัว อีกอย่างนะ เราต้องไปตีไม้เยอะๆ เราต้องตีไม้ให้เยอะกว่านี้นะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการเอาชีวิตรอดนะ แล้วกูต้องปิ้งเนื้อรอแน่นอน ซึ่งที่สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือ ไอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราจำได้ ปึ๊บ มันต้องใช้ขอนไม้กับเรือไม่ใช่ อ๋อ คือขอนไม้อะต้องใช้หนึ่งอัน sheep ต้องใช้สี่ถึงห้าอัน ซึ่งเราจะไปเอา sheep มาก่อน เมื่อกี้นี้ผมเห็นฟาร์ม sheep มาประมาณตรงนี้ฮะ ระยะรัศมีตรงนี้น่าจะใช่นะ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆอย่างเปรมเปรย ซึ่งกูต้องกินเนื้อ sheep เนี่ยเจอ sheep แล้ว เราก็จะตี sheep นะ ถ้าเอา sheep ไป ทำอะไรได้ น่าจะเป็นแกะไม่ใช่หมูตรงเนี้ย sheep sheep ถ้าหมูจะกลายเป็น pork เอโว sheep นั่นแหละ sheep sheep ขอขอนั่นแหละ สวยงาม ปรำไพรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโยกหน้าโยกหลังโยโย่ ไหนไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออขอตรงนี้แหละ เอ้ย sheep sheep จะรีบเดินไปไหน sheep sheep แล้วเนี่ยกลายเป็น sheep แล้ว อ้าวอ้าว sheep หายโอ้เนี่ย sheep ตรงนี้ sheep เจอแล้ว sheep หายนี่ไม่เท่าไหร่นะถ้า ซี พี ยู ถ้าเคสหายเนี่ยแบบเล่นยากอะไรเงี้ยทุย ไป เออ นี่กูเดินตาม sheep แล้วเนี่ยเฮ้ย เออซึ่งกูก็ต้องกินเนื้อดิบตามเคย ไอ sheep เหี้ย นี่กูไล่ฆ่า sheep ตัวเดียว พระเจ้า โอ้ เออ เออ ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ใกล้ไปก็ไม่ได้ มึงจะเล่นยากไปไหน อ่าอ่าเออ โอ้ มันเป็นบทเรียนนะฮะ มันเป็นบทเรียน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่เดิม บ้าแล้ว เพลง เปิดเพลงได้ฟินมาก เข้ากับบรรยากาศซะเหลือเกิน เปิดเพลงเติร์ด เล่นเกม Survival อ้าวเดินไปเฉย เฮ้ย sheep มึงถึงกล้าเดินสวนหน้ากูมึงกล้าเดินตรงนี้ ไม่อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ไม่มีขึ้นให้ตีวะ เอ้ามันเป็นบั๊กเหรอ The fuck งั้นเราจะไปลองฆ่า sheep ตัวนี้ดู sheep จ๋ามาให้เราฆ่าหน่อยเร็ว เร็ว เออ อ๋ออาจจะของเต็มอะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะเราลองเราลองดู หรือไม่ก็ขวานแตก เออตีขวาน เฮ้ยสงสัย ของหนักหรือเปล่า เราไม่สามารถตีชีฟได้ฮะตอนนี้ปัญหาใหญ่มาละ แล้วแล้วขดเขาฟ้าไฟกูอยู่ไหนวะ แคมป์ไฟเนี่ยแคมป์ไฟ แคมป์ไฟนี่สำคัญมาก ไม่น่าใช่ตรงนี้ ชีฟผม เลือดนี่ยังไม่ลดสักหยดโอ้โห อะไรมันจะเก่งกาจสามารถขนาดนี้ แล้วนี่ใช้ไปทำอะไรได้วะ ผมขอดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันมีวิธีการสร้างอาวุธธนูนู่นนี่นั่นมีการคราฟชุดเออก็ยังดูแบบเป็นเกมที่มีความหลากหลาย อยู่นะซึ่งเราจะฟาร์มชีฟไปตลอดคงไม่ไหว เรื่องมันต้องการให้เราคราฟอาวุธอันใหม่ นี่ไงตีตีได้แล้วตีชีฟได้แล้วเมื่อกี้นี้ เดินตามตูดชีฟนะฮะ นะกูตีไม่โดนแล้วเอ้ยชีฟ เออนั่นแหละเออเออได้สักที โอ้ได้สองชิ้นเลย ซึ่งมันก็จะครบห้าอัน เราก็ต้องเริ่มมืดละ ได้เวลาเจอแคมป์ไฟพอดี ไปทำอาหาร น่าผมคิดว่าน่าจะแบบได้แบบ ค่าความหิวที่ดีกว่าอันไอกินเนื้อสดแน่นอนเพราะกินเนื้อสดมันไม่ค่อยดีเห็นนะมันเตือนละ เยี่ยมมา อ๋อถ้าจะใช้เนื้อที่เพิ่มขึ้นก็ต้อง งั้นเอาเป็นว่าเรา ขอ เอาเนื้อสุกกินก่อนสักอันพอประทังชีวิต แล้วเราก็ จะเอาใช้ไอ้นี่ในการเดินทางด้วย เพื่อหาไม้มาปิ้งเนื้อเพิ่มโอเคเราได้แผนละ เราก็จะออกตามหา เล่นเพลินดีนะ นี่ขนาดมึงเล่นยากขนาดนี้กูยังเพลินกับมึงได้ เราก็จะตีไปเรื่อยนะตีไปให้ได้ไม้มาสัก สามอันถึงสี่อัน เอาห้าไปเลยก็ได้นะมันแบบ เอาคุ้มไปเลยจะได้แบบไม่ต้องมาเยอะอะไรอย่างนี้ แล้วตีที่เดิม บางทีไม้ต้นใหญ่นะหรือว่ามึงบักมันเนี่ย ตัดไว้เยอะก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ทำอย่างอื่นอีกทั้งบ้านทั้ง ส่วนประกอบในการทำบ้านเลยเนี่ยเพราะว่า part หน้าผมจะโชว์ skill การ สร้างสรรค์ในการทำ home ที่แท้จริงทำคฤหาสน์อันใหญ่ใหญ่หลวงอะไรอย่างนี้แบบบ้านแบบ หรูหราเลิศรังอลังการอะไรอย่างนี้เวอร์วังอลังการ นี่กูเดินผ่านกองไฟก็ยังไม่เป็นไรอีกเหรอ ไม่ใช่ตี stone กูจะมาเอา นี่ ก็ทำเนื้อนะฮะ ผมก็จะบวกสามารถบวกได้ตันสุดสี่ชิ้นก็ทำไปเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็อยู่รอดแน่นอน ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะลองหาเดินทางอื่นดูเผื่อมันมีสัตว์แบบอันอื่นดูบ้าง เพื่อแบบเออความตื่นเต้นแบบใหม่อะไรอย่างนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันซิวเกนเจอปืนจุ๊บๆบ๊ายบายนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปผมด้วยนะเว้ย ได้ได้ยี่สิบสี่ subscribe แล้วกดไปอีกจะได้ยี่สิบห้า subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ถ้าอยากเล่นเกมนี้ก็กด กดไลค์แล้วหรือว่าเม้นก็ได้ว่าชอบตรงไหนอะไรไงผมอยากให้ทุกๆคนนะที่ดูคลิปของผมเม้นมากเลยว่ารู้สึกยังไงตอนดูคลิปผมผมจะได้แบบ แล้วต้องการอะไรยังไงก็สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะจัดการให้ฮะขอบคุณครับเจอกันตอนวันคลิปหน้า โอเคเจอคลิปหน้าซิเกนจะปืนอย่าลืมกามั่วนะฮะ